สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับผมจะทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีซึ่งเป็นศาสตร์เก่าแก่มีมานานกว่าพันปีครับโดยในคลิปนี้จะทำนายดวงของผู้ที่เกิดราศีสิงห์ประจำปักหลังของเดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนที่จะไปทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีนั้นผมขออนุญาตทำความเข้าใจกับทุกท่านก่อนนะครับว่าการดูดวงในครั้งนี้เป็นการดูดวงโดยภาพรวมๆจะไม่ได้เจาะจงลงลึกเท่าที่ควรหากว่าท่านสนใจที่จะดูดวงแบบเจาะจงลงลึกเฉพาะตัวของท่านเองก็สามารถติดต่อทักทายเข้ามาทางไลน์ของผมได้เลยนะครับเดี๋ยวสักครู่ผมจะขึ้นรายละเอียดไลน์ดีของผมบริเวณจอด้านล่างตรงนี้หากว่าท่านสนใจก็สามารถติดต่อทักทายเข้ามาได้เลยนะครับ เรามาทำนายดวงของผู้ที่เกิดราศีสิงห์ประจำปักหลังของเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันเลยนะครับซึ่งจะครอบคลุมระหว่างวันที่ สิบหก ไปจนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองนะครับ ผู้ที่เกิดราศีสิงห์ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมไปจนถึงวันที่ สิบหก กันยายนนั่นเองนะครับ ผมขออนุญาตใช้เวลาในการเปิดไพ่สักครู่นะครับ ท่านที่จะดูดวงแบบลัคนาราศีและท่านที่จะดูดวงแบบราศีก็สามารถที่จะชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุนั้นถือว่าเป็นช่องน้องใหม่มากๆเลยนะครับยังคงต้องการกำลังใจเป็นจำนวนมากดังนั้นหากว่าท่านเปิดเข้ามาดูคลิปนี้แล้วชอบคิดว่าเป็นประโยชน์กับตัวท่านเองเป็นประโยชน์กับบุคคลอื่นฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองนะครับ ชาวราศีสิงห์ครับดวงของท่านในช่วงระหว่างวันที่ สิบหก ไปจนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้น ไพ่ใบแรกของท่านนะครับนี่คือไพ่ The Empress หรือว่าไพ่ราชินีนั่นเองนะครับซึ่งถือว่าเป็นไพ่ที่มีความสำคัญมากเลยทีเดียวนะครับผมจะให้ความสำคัญกับไพ่หมายเลขหนึ่งนี้ค่อนข้างมากนั่นเองนะครับต้องบอกอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับว่าไพ่ราชินีเนี่ยไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีที่สุดของผู้หญิงพึงจะทำได้นะครับถ้าผู้หญิงใดได้ไพ่ใบนี้นะครับบอกได้เลยนะฮะว่าอนาคตนั้นเป็นคุณนายแบบไม่ต้องห่วงหาว่าจะต้องทำงานให้ลำบากลำบนนะครับจะมีอำนาจบริวารได้นั่งชี้นิ้วสั่งงานอย่างสบายๆนะครับได้ทั้งชื่อเสียงแล้วก็เกียรติยศดวงคนที่จะได้เป็นคุณหญิงก็จะต้องได้ไพ่ใบนี้แหละนะครับ ไพ่ราชินีนี่นะครับผมให้ความฉลาดและก็สติปัญญาส่งผลทางด้านของการศึกษาที่ดีทางด้านนิสัยนี่นะครับผมจะบ่งบอกถึงความเป็นคนที่มีจิตใจอบอ้อมอารีชอบช่วยเหลือคนนะครับไพ่ราชินีมีลักษณะของการเคลื่อนไหวนะครับที่ค่อนข้างที่จะช้าเนิบนาบรวมไปถึงการพูดการจาด้วยนะครับลักษณะเสียงนี่จะเย็นนะครับฟังแล้วนี่สบายใจ ลักษณะอาชีพที่ดีถ้าไปทางวิทยาศาสตร์นะครับก็จะเด่นมากทางด้านของพืชพันธุ์ธัญญาหารจะปลูกพืชผลให้เจริญงอกงามได้ดีมากๆเลยนะครับสำหรับดวงคนที่ได้ไพ่ใบนี้ ผู้หญิงชาวราศีสิงห์นะครับที่ได้ไพ่ The Empress หรือว่าไพ่ราชินีนี่นะครับต้องบอกได้เลยนะฮะว่าจะมีความสุขสบายนะครับชีวิตไม่ต้องลำบากส่วนมากไม่ต้องทำงานมักจะเกิดในตระกูลที่ดีนะครับแต่งงานแล้วนี่นะครับก็นั่งคุมโต๊ะเงินคอยนับแบงค์อย่างเดียวถ้าคุณเผอิญมีอาชีพด้านศิลปะทุกแขนงนะครับท่านจะมีความสามารถในการเขียนภาพหรือว่างานเขียนหนังสือได้อย่างคล่องแคล่วว่องไวเสกกระดาษเปล่านะครับให้เป็นเงินได้ในชั่วพริบตาถ้าถามถึงอาชีพว่าจะทำอะไรดีงานทางด้านของศิลป์นะครับศิลปินอย่างนี้นะฮะก็เหมาะกับท่านนะครับอีกด้านหนึ่งก็คืออาชีพพืชผลทางการเกษตรเป็นเจ้าของสวนเจ้าของไร่หรือแม่ค้าที่ขายผักผลไม้นี่นะครับก็ยังได้ตามบุญวาสนาหรือว่าจะเปิดร้านขายดอกไม้ร้านขายเสื้อผ้าก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับ ผู้ที่ได้ไพ่ใบนี้นะครับจะมีใจรักทางด้านของเสื้อผ้าอาภรณ์ที่ละเอียดนุ่มนวลนะครับอย่างเช่นพวกกำมะหยี่หรือว่าผ้าไหมแพรพันต่างๆชอบสีสันมีดวงดอกนะครับชอบแต่งองค์ทรงเครื่องเต็มพิกัดตามประสาคุณนายทั่วไปนั่นแหละนะครับดังนั้นเปิดร้านเสริมสวยนี่นะครับก็ต้องถือว่าถูกโฉลกดีจะว่ากันไปนะครับผู้ชายชาวราศีสิงห์นะครับผมที่ได้ไพ่ The Empress หรือว่าไพ่ราชินีนี่นะครับก็ถือว่าท่านจะได้เมียหรือว่าศรีภรรยาที่เพียบพร้อมที่สุดแล้วนะครับใครที่ได้แฟนหรือว่าภรรยาอย่างนี้ก็โชคดีไปแปดอย่างเลยทีเดียวนะครับถือว่าเป็นแม่ศรีเรือนที่ดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำอาหารก็มีฝีมือที่ดีนะครับการจัดแต่งดูแลบ้านให้สะอาดเรียบร้อยทำรั้วทำสวนต่างๆโดยเฉพาะยิ่งพวกสวนดอกไม้นี่นะครับทำเก่งมากเรียกได้ว่าเธอทำให้บ้านของคุณนั้นดูน่าอยู่เหมือนสวรรค์น้อยๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับไพ่ใบนี้ อีกด้านหนึ่งนะครับผมของไพ่ The Empress หรือว่าไพ่ราชินีนี่นะครับมักจะปรากฏกับผู้หญิงที่มีครรภ์หรือกำลังจะมีเด็กนั่นแหละนะครับผมถ้าเป็นด้านความรักนะฮะก็จัดว่าคุณได้พบกับผู้หญิงที่สมควรจะแต่งงานด้วยอย่างยิ่งเพียงแต่ว่าดวงของคุณนั้นจะได้แต่งกับเขาหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับไพ่ The Empress นะฮะหรือว่าไพ่ราชินีคือผู้หญิงที่มีจิตใจงดงามให้ความอบอุ่นอบอ้อมอารีเป็นคนที่อารมณ์ดีอยู่เสมอเมื่อแต่งงานเป็นภรรยาก็จะยกย่องให้เกียรติสามีเธอจะเป็นภรรยาที่สามีรักและก็เกรงใจเป็นอย่างยิ่งเรื่องจะไปอาละวาดบ้านเล็กบ้านน้อยนี่ไม่มีนะครับผมสำหรับไพ่ใบนี้สรุปรวมแล้วนะครับผู้ชายชาวราศีสิงห์ที่ได้ภรรยาที่ได้ไพ่ราชินีหรือว่าไพ่ The Empress นี่นะครับต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นดวงที่ดีที่สุดเป็นโชคที่ดีที่สุดนั่นเองนะครับผม ส่วนไพ่ใบนี้นะครับผมคือไพ่ King of Cup นะครับนั่นก็หมายถึงผู้ชายชาวราศีสิงห์นั่นเองนะครับผู้ชายชาวราศีสิงห์นี่นะครับผมจะเป็นคนที่มีความสนใจในด้านของศาสนาโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าอายุมากขึ้นแล้วนี่นะครับจะมีความสนใจในด้านของศาสนาของท่านเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับนับถือศาสนาใดนะครับท่านก็มักที่จะเคร่งครัดในศาสนาของท่านนะครับถ้าเป็นศาสนาพุทธนั่นก็หมายความว่าเมื่อผู้ชายชาวราศีสิงห์อายุเกินนะครับผมสี่สิบปีขึ้นไปเนี่ยมักจะสนใจในด้านของธรรมะมีโอกาสก็จะไปปฏิบัติธรรมบ่อยๆบางท่านนี่นะครับพออายุมากขึ้นแล้วเนี่ยก็จะไปบวชอย่างนี้นะครับไม่ยอมสึกเลยก็มีแต่จริงๆแล้วนะครับผมผู้ชายชาวราศีสิงห์นั้นเป็นคนที่มีจิตใจดีนะครับโอบอ้อมอารีชอบช่วยเหลือคนอื่นด้วยนะครับการช่วยเหลือของเขานั้นนี่นะครับผมต้องบอกอย่างนี้ว่าเป็นการช่วยเหลือที่ไม่ได้หวังผลตอบแทนใดๆนะครับผมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆอีกอย่างหนึ่งนะครับผมของผู้ชายชาวราศีสิงห์ก็คือมักจะมีความสามารถทางด้านของงานดนตรีด้วยนะครับผมแต่ว่าไม่ถึงกับขนาดประกอบอาชีพเป็นนักดนตรีอย่างนี้นะครับแต่ว่าเมื่อเวลาอยู่กับเพื่อนนะครับเมื่อเวลาอยู่กับทางด้านของครอบครัวเมื่อเวลาที่มีความสุขนั้นนะครับผมมักจะชอบเล่นดนตรีนะครับหรือไม่ก็ชอบร้องรำทำเพลงอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับชาวราศีสิงห์ครับผมถ้าเป็นเรื่องงานของท่านในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนั้นมีไพ่ใบนี้คือไพ่หนึ่งดาบนั่นเองนะครับนั่นหมายความว่าท่านจะเจอปัญหาและอุปสรรคพอสมควรนะครับการงานอาจจะไม่ค่อยราบรื่นเท่าที่ควรนะครับท่านจะต้องเหนื่อยนะฮะในการแก้ไขปัญหาและอุปสรรคพวกนี้แต่ว่าท่านก็จะประสบผลสำเร็จจงได้นั่นเองนะครับอาจจะเหนื่อยพอสมควรนะครับแต่เมื่อท่านทำงานชิ้นนี้ประสบผลสำเร็จแล้วท่านจะรู้สึกว่าภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับผมอะไรก็ตามแต่นะฮะถ้าเราได้มาด้วยความยากลำบากเนี่ยมันก็จะภูมิใจมากๆเป็นพิเศษนะครับผมแล้วท่านเองนั้นก็จะได้รับคำชื่นชมจากเพื่อนร่วมงานจากสมาชิกในครอบครัวหัวหน้างานต่างๆด้วยนะครับแม้ว่างานของท่านนั้นจะประสบผลสำเร็จที่มันแลกมาด้วยหยาดเหงื่อแล้วก็ความลำบากของท่านแต่ก็จะประสบผลสำเร็จแน่นอนในช่วงของปลายเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับส่วนไพ่ใบนี้เป็นไพ่แปดไม้เท้านะครับถือว่าเป็นไพ่งานที่ดีท่านที่ทำงานราชการนี้นะครับก็จะมีความเจริญก้าวหน้านะครับบางท่านนี่นะครับผมมีงานประจำอยู่แล้วแต่บอกว่าอยากจะหารายได้เพิ่มเติมคนแบบนี้ก็มีนะครับแล้วก็มีเยอะด้วยนะฮะพอหลังเลิกงานกันแล้วนี่ก็อาจจะไปขายของนะครับตามตลาดนงตลาดนัดผมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากแม้กระทั่งวันหยุดเสาร์อาทิตย์อย่างนี้นะครับผมก็ตะเวนนะครับไปขายของนะฮะมีอาชีพพิเศษเกิดขึ้นนั่นเองนะครับและยิ่งปัจจุบันนี้ในการค้าการขายมันง่ายขึ้นนะครับไม่จำเป็นว่าเราจะต้องไปขายตามตลาดต่างๆบางท่านนี่มีเพจนั่นเองนะครับขายของขายสินค้าผ่านเพจของท่านนะครับจะมีคนที่มาอุดหนุนมากเลยทีเดียวนะฮะบางท่านนี่นะครับผมทำไปทำมา รายได้มากกว่างานประจำซะอีกนะครับก็เลยต้องลาออกแล้วก็มาทำงานพิเศษนี่แหละนะครับซึ่งมีรายได้ที่เยอะมากกว่าอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับต้องบอกอย่างหนึ่งก็แล้วกันนะฮะว่าชาวราศีสิงห์นั้นเป็นคนที่แบ่งเวลาได้ค่อนข้างดีนะครับเป็นคนที่จัดสรรเวลาได้ค่อนข้างดีโลกมนุษย์เรานี้มียี่สิบสี่ชั่วโมงเหมือนกันนะครับผมบางคนนั้นบอกว่าไม่มีเวลาเลยนะฮะมันยุ่งเหยิงไปหมดเลยนะครับแต่บางคนนั้นจัดระเบียบเวลาได้ดีเป๊ะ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 นะฮะทุกอย่างมันออกมามีประสิทธิภาพแล้วก็การใช้ชีวิตการทำงานในหนึ่งวันของแต่ละท่านนั้นจึงไม่เหมือนกันนั่นเองแต่ว่าชาวราศีสิงห์นั้นเรื่องของการจัดสรรเวลาเรื่องของการใช้เวลานั้นเป็นคนที่ใช้เวลาอย่างคุ้มค่ามากๆนั่นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งของชาวราศีสิงห์นะครับนี่คือไพ่หกดาบนั่นเองนะครับถ้าพูดถึงไพ่ดาบนั้นนะฮะมีไพ่หกดาบนี่แหละนะครับที่เป็นเรื่องของปัญหาและอุปสรรคของชีวิตน้อยที่สุดนะครับผมเพราะว่าไพ่ดาบนี่เป็นตัวแทนของอุปสรรคของชีวิตนั่นเองนะครับแต่ว่าไพ่หกดาบนั้นหมายความว่าท่านจะได้ไปพักผ่อนกับครอบครัวนั่นเองนะครับหลายๆท่านในช่วงของปลายเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นช่วงเริ่มต้นเข้าสู่ฤดูหนาวนั่นเองนะครับผมเราจะสังเกตดูนะฮะตามธรรมชาติต่างๆในช่วงนี้ดอกไม้จะเยอะนะครับดอกไม้ดอกหญ้าต่างๆนี่จะสวยงามนะฮะแหล่งท่องเที่ยวต่างๆที่เพิ่งกลับมาเปิดนี่นะครับผมจะได้รับความนิยมเป็นอย่างมากคือไม่เย็นจนเกินไปนั่นเองนะครับในช่วงกลางคืนไปเที่ยวแล้วมีความสุขบางท่านนี่ก็เลยมีการจัดโปรแกรมกับครอบครัวที่จะพาครอบครัวนะครับไปท่องเที่ยวธรรมชาติไปท่องเที่ยวทะลงทะเลไปท่องเที่ยวแม่น้ำป่าเขาลำเนาไพรผมถือว่าเป็นช่วงที่ดีที่สุดนะครับของชาวราศีสิงห์ในช่วงของปลายเดือนพฤศจิกายนนี้ที่ตัวท่านเองกับครอบครัวนั้นจะได้มีโอกาสไปท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจนั่นเองนะครับแต่สิ่งที่เป็นห่วงแล้วก็พึงระวังสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์ก็คือไพ่ใบนี้ไพ่ห้าดาบนั่นเองนะครับลึกๆในจิตใจของชาวราศีสิงห์ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าอาจจะเป็นคนที่มีความดื้อรั้นสักนิดหนึ่งเป็นคนที่มีตัวตนค่อนข้างสูงนะครับถ้าได้เชื่อสิ่งใดแล้วนะครับไม่มีทางเลยนะฮะที่ใครจะมาเปลี่ยนความเชื่อของท่านได้นะครับเป็นคนที่ดื้อแล้วก็เป็นคนที่หัวแข็งสักนิดหนึ่งนะฮะอาจจะเป็นคนที่ไม่รู้จักเอาใจเจ้านายนี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นปัญหาและอุปสรรคพอสมควรในการทำงานนี่นะครับและโดยเฉพาะยิ่งสังคมไทยของเรานี่นะครับจำเป็นอย่างยิ่งนะฮะที่ท่านจะต้องมีการปรับตัวใหม่ถ้าหากว่าต้องการอยากจะให้การทำงานมันราบรื่นการทำมาหากินมันราบรื่นมากขึ้นปรับตรงนี้แล้วทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะดีขึ้นนั่นเองนะครับชาวราศีสิงห์ คราวนี้มาคุยกันถึงเรื่องของการเงินของชาวราศีสิงห์บ้างก็แล้วกันนะครับไพ่การเงินของชาวราศีสิงห์ไม่ค่อยขึ้นนะครับแต่บอกอย่างนี้ก็แล้วกันว่างานของท่านนั้นจะประสบผลสำเร็จงานของท่านนั้นจะดีนะครับผมชีวิตของท่านนั้นจะดีขึ้นกว่าในช่วงที่ผ่านมา นั่นก็หมายความว่าการเงินของท่านนั้นก็จะดีตามไปด้วยนะครับการค้าการขายก็จะดีขึ้นกว่าในช่วงที่ผ่านมาอย่างแน่นอนนะครับท่านจะสุขสบายมากขึ้นท่านจะมีโอกาสได้ไปพักผ่อนนั่นเองนะครับหลังจากที่เหน็ดเหนื่อยมาเต็มที่กันแล้วอย่างนี้นั่นเองนะครับโดยรวมกันแล้วนะครับผู้ที่มีปัญหาเรื่องของการเงินถ้ามีไพ่ King of Cup นั่นก็หมายความว่าจะมีคนที่คอยเข้ามาช่วยเหลือแก่ท่านบางท่านนี่นะครับผมการค้าขายอาจจะติดขัดอย่างนี้ท่านอาจจะไปหยิบยืมเงินคนที่ท่านรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่อย่างนี้เขาก็จะให้ความช่วยเหลือกับท่านหรือบางท่านนะครับชาวราศีสิงห์นะฮะที่ต้องการอยากจะไปยื่นกู้ต่อสถาบันการเงินต่างๆกำลังรออยู่ว่าเขาจะอนุมัติไหมถ้าหากว่าไพ่ใบนี้เกิดขึ้นแล้วก็มีไพ่ราชินีเกิดขึ้นนี่ผมมองว่าเป็นมุมบวกนั่นเองนั่นก็หมายความว่าท่านจะได้รับการอนุมัตินั่นเองนะครับต่อไปการค้าการขายของท่านนั้นก็จะดีขึ้นการเงินของท่านนั้นก็จะสะพัดมากขึ้นนั่นเองนะครับไม่ฝืดเคืองเหมือนก่อนแล้วนะครับชาวราศีสิงห์ส่วนท่านที่ตกงานว่างงานก็จะมีงานใหม่เข้ามาได้รับการช่วยเหลือมีผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำงานให้อย่างนี้เป็นต้นนะครับเมื่อมีงานแล้วการเงินมันก็จะดีขึ้นนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็จะเริ่มดีขึ้นตามไปด้วยนั่นเองนะครับ ถ้าพูดถึงในเรื่องราวของความรักกันบ้างนะครับคราวนี้ชาวราศีสิงห์มีไพ่ใบนี้นะครับไพ่สองถ้วยผมถือว่าเป็นไพ่ความรักที่ดีนะครับชาวราศีสิงห์ที่เป็นโสดนะครับผมในช่วงที่ผ่านมาพอมาถึงในช่วงของปลายเดือนพฤศจิกายนนี้ท่านจะได้เจอเนื้อคู่ของท่านนะครับคนที่จะเข้ามาตรงนี้อาจจะเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนก่อนนะครับเป็นเพื่อนที่เข้าอกเข้าใจคุยกันได้ในทุกเรื่องช่วยเหลือกันได้ในทุกเรื่องอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับจากความเป็นเพื่อนนี่แหละนะครับก็จะมีการพัฒนากลายเป็นคนรักได้นะครับมีโอกาสที่จะสานต่อกลายเป็นครอบครัวสร้างครอบครัวร่วมกันได้อย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับในปลายเดือนพฤศจิกายนนี้ใครที่รอคู่อยู่นะครับมีโอกาสมากๆเลยที่ท่านจะได้คู่นั่นเองนะครับ สำหรับท่านของชาวราศีสิงห์ต้องบอกอย่างนี้นะครับไพ่ The Emperor อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นว่าเป็นไพ่ที่ให้คุณมากๆถ้าเป็นเรื่องของความรักนะครับชาวราศีสิงห์นะครับที่แต่งงานกันในตอนแรกบางท่านนี่ก็เป็นชีวิตแบบธรรมดาครอบครัวแบบธรรมดาไม่ได้ร่ำรวยอะไรนะครับแต่พออยู่ด้วยกันไปแล้วผมบอกเลยเลยนะฮะว่าดวงสมพงษ์กันมากโดยเฉพาะยิ่งดวงของแฟนท่านนี้นะครับผมจะช่วยผลักดันให้ตัวท่านนั้นประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเมื่ออายุเลยสี่สิบปีขึ้นไปนะครับท่านจะสุขสบายนะฮะคุณผู้หญิงก็เหมือนกันนะครับเมื่ออายุเลยสี่สิบปีขึ้นไปนี่นะครับจะแตกต่างกับในช่วงของตอนที่ท่านอายุยังน้อยมากเลยนะครับเพราะว่าตอนที่ท่านยังอายุน้อยนี่หลายๆท่านอาจจะลำบากอย่างนี้เป็นต้นนะครับเหนื่อยหนักอย่างนี้แต่พออายุล่วงเลยผ่านวัยสี่สิบไปแล้วทั้งหญิงและชายบอกได้เลยนะครับว่าครอบครัวของท่านจะมีความสุขครอบครัวของท่านนั้นจะร่ำรวยมีเงินมีทองนั่นเองนะครับชาวราศีสิงห์คุณผู้หญิงก็มีดวงเป็นคุณนายนั่นเองนะครับผม และนอกจากนั้นถ้ามีไพ่ใบนี้เข้ามา King of Cup เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าท่านอาจจะเจอเนื้อคู่เป็นชาวต่างชาตินะครับแต่ว่าเป็นผู้ใหญ่กว่านั่นเองนะฮะอายุมากกว่ามากๆอย่างนี้นะครับเช่นเจ็ดปีสิบปีหรือว่าสิบกว่าปีอย่างนี้เป็นต้นนะครับอาจจะเป็นชาวเอเชียก็ได้นะฮะเช่นเป็นชาวญี่ปุ่นเป็นชาวเกาหลีเป็นชาวสิงคโปร์เป็นชาวอินเดียหรือว่าเป็นชาวตะวันออกกลางอย่างนี้หรือว่าอาจจะเป็นฝรั่งมังค่าก็ได้นะครับสำหรับไพ่ใบนี้แต่ว่าเขาจะช่วยเหลือท่านได้ทางด้านของการเงินช่วยเหลือท่านได้ทางด้านของการงานแต่งกันแล้วนี่นะครับบอกได้เลยนะฮะว่าดีนะครับผมเอาอกเอาใจท่านมากเลยทีเดียวนะฮะสำหรับคนที่จะเข้ามาเพียงแต่ว่าเขาเป็นผู้ใหญ่กว่าและที่สำคัญก็คืออาจจะเป็นคนที่เป็นพ่อม่ายเคยผ่านชีวิตการมีครอบครัวมาแล้วอย่างนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับแต่ว่าดีนะฮะจิตใจดีมากๆเลยนะครับ คราวนี้มาถึงไพ่ใบนี้กันบ้างไพ่ The Lover นะครับหมายความว่าชาวราศีสิงห์บางท่านนั้นกำลังอยู่ในช่วงของ In Love นั่นเองนะครับผมมองอะไรก็เป็นสีชมพูไปหมดนั่นเองนะครับและบางท่านนี่นะฮะนอกจากจะมีคนรักหนึ่งคนแล้วอาจจะเพิ่มคนรักเข้ามาอีกอันนี้แหละคือปัญหาเลยนะครับกำลังตัดสินใจว่าจะเลือกใครนั่นเองจะเลือกใครดีเนาะคนเก่าหรือว่าจะเอาคนใหม่ดีนะครับจะเลือกคนเก่าก็เสียดายคนใหม่จะเลือกคนใหม่ก็เสียดายคนเก่าอะไรประมาณนี้จะเก็บไว้ทั้งสองคนก็เป็นไปไม่ได้เป็นปัญหาและอุปสรรคเหมือนกันให้ระมัดระวังนะครับหากว่าเกิดขึ้นกับตัวท่านแล้วนี่อาจจะโดนคู่รักจับได้อาจจะมีปัญหาตามมาหากว่าเรื่องของรักซ้อนเรื่องรักสามเศร้าที่เกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์นั้นบางทีอาจจะเกิดขึ้นกับตัวท่านหรือบางทีอาจจะเกิดขึ้นกับคนรักของท่านแบบนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับส่วนไพ่ใบนี้คือไพ่ห้าถ้วยนะครับเป็นเรื่องของความรักที่ไม่ค่อยสมหวังสักเท่าไหร่นะครับบางท่านนั้นอาจจะมีปัญหาว่าคนรักอยู่ไกลกันอย่างนี้เป็นต้นนะครับบางท่านเนี่ยนะฮะคบกันแล้วแต่งงานกันแล้วนะครับแต่ว่าด้วยภารกิจหน้าที่การงานต่างๆนั้นจำเป็นที่จะต้องมีการโยกย้ายไปอยู่จังหวัดอื่นไปอยู่เมืองอื่นทำให้วันศุกร์เสาร์อาทิตย์อย่างนี้ค่อยได้เจอกันอย่างนี้นะครับก็เลยถือว่าเป็นครอบครัวหรือว่าเป็นความรักที่ไม่สมบูรณ์สักเท่าไหร่นั่นเองนะครับบางท่านอาจจะมากกว่านั้นนะครับพอรู้จักกันแล้วรักชอบพอกันแล้วแต่ว่าต้องย้ายไปไกลถึงต่างประเทศอย่างนี้เป็นต้นถ้าเป็นแบบนี้นะฮะความรักก็มีโอกาสที่จะจืดจางตามระยะทางไปด้วยก็อาจจะเป็นความรักที่จบลงได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ถ้าเป็นไพ่ใบนี้นั่นเองนะครับขออนุญาตเพิ่มเติมดวงความรักของผู้หญิงชาวราศีสิงห์กันอีกสักนิดหนึ่งนะครับไพ่ The Empress หรือว่าไพ่ราชินีแล้วก็ไพ่ Queen of Cup นี่นะฮะจะเป็นดวงลักษณะของดวงแม่บ้านเหมือนกันนะครับเมื่อแต่งงานมีครอบครัวกันแล้วนี่บอกได้เลยนะฮะว่าผู้หญิงชาวราศีสิงห์นั้นเป็นแม่บ้านที่ดีมากๆดูแลครอบครัวดีดูแลสมาชิกในครอบครัวดีบ้านเรือนสะอาดสะอ้านจัดดูแล้วนี่เป็นระเบียบเรียบร้อยมากๆเลยทีเดียวนะครับต้องบอกอย่างนี้ก็แล้วกันว่า ชายใดนะครับที่ได้ผู้หญิงชาวราศีสิงห์เป็นภรรยานั้น ถือว่าท่านโชคดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ อยู่ที่ว่าดวงของท่านนี่จะถึงเขาหรือเปล่าเท่านั้นนะฮะแต่ถ้าหากว่าดวงของท่านถึงเขาแล้วก็บอกได้เลยนะฮะว่าท่านจะได้แม่บ้านที่ดีมากๆ ได้ภรรยาที่ดีมากๆ แล้วก็ได้แม่ของลูกที่ดีมากๆเลยนะครับ สิ่งที่พึงระวังสำหรับชาวราศีสิงห์ในช่วงของปลายเดือนพฤศจิกายนก็คือไพ่ The Lover ก็คือความรักซ้อนหรือว่ารักสามเศร้านี่แหละนะครับ ปัญหาการเลิกราต่อกันนะฮะในยุคปัจจุบันในสังคมของโลกโซเชียลในสังคมยุคดิจิตอลนี่นะครับก็คือปัญหาเกี่ยวกับการเกิดรักซ้อนนั่นเองนะครับต้องยอมรับนะฮะว่าในปัจจุบันนั้นสื่อต่างๆนี่นะครับทำให้คนเรานั้นรู้จักกันมากขึ้น รู้จักกันง่ายขึ้น ติดต่อกันง่ายขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมดังนั้นนะครับเมื่อมีการคุยกันอาจจะไปคลิกเกิดความรักซ้อนขึ้นมาอย่างนี้เป็นต้นนะครับนั่นแหละนะฮะเป็นบ่อเกิดของปัญหาการหย่าร้างการเลิกรากันนั่นเองนะครับถ้าหากว่าท่านมีคู่แล้วจงพอใจในคู่ของท่านนะครับผมแล้วก็ซื่อสัตย์ต่อคู่ของท่าน ปัญหาต่างๆมันจะไม่ได้เกิดขึ้นนะครับถ้าหากว่าท่านแต่งงานกันแล้วมีครอบครัวกันแล้ว ยังไม่มีลูกนี่ก็โอเคนะครับแต่ถ้าหากว่ามีลูกด้วยนี่นะฮะเป็นปัญหาเลยทีเดียวนะครับการที่ท่านนั้นทะเลาะเบาะแว้งแล้วก็เลิกราต่อกันไปนี่นะฮะปัญหาต่างๆเนี่ยมันจะไปลุมเล้าอยู่ที่ลูกของท่านนั่นเองนะครับอันนี้น่าเป็นห่วงอย่างยิ่งนะฮะถ้าหากว่าเราได้ตัดสินใจเลือกใครสักคนหนึ่งแล้วนี่นะครับผมอยากจะให้ท่านนะฮะจงรักภักดีต่อคู่ของท่านนะครับปัญหาต่างๆมันจะไม่ได้เกิดครอบครัวของท่านก็จะมีความสุขลูกเต้าของท่านก็จะมีที่พึ่งที่อาศัยนั่นเองนะครับฉะนั้นฝากกันด้วยกันแล้วกันนะครับชาวราศีสิงห์และนี่ก็คือดวงของชาวราศีสิงห์ในช่วงระหว่างวันที่ สิบหก ไปจนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองนะครับหากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองนะครับขอกราบเชิญชวนชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอรบกวนทุกท่านนะครับช่วยไปแสดงความคิดเห็นใต้คลิปของผมด้วยจะเป็นการติชมก็ได้นะครับเพื่อเป็นการให้กำลังใจกับตัวผมและผมจะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละนะครับไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองนะครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ